สวัสดีพี่ๆนะที่ชื่นชอบตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของอานนท์คนชอบตกปลาเป็นครั้งแรกครับ ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ ปลาถึงเบ็ดแล้วครับ โอ้ยบ่อยู่ ฝากกดติดตามไว้นะครับเด้อเพราะว่าคลิป เฮ็ดวันอาทิตย์ ลงลบไปแล้วครับ เดี๋ยวอาทิตย์นี้เฮาเอาใหม่ครับ เดี๋ยวเฮาเฮ็ดคลิปใหม่ครับ ฝากกดติดตามมานำเลยครับเด้อคลิปนี้มีแจกคันชิงหลิวครับ ถ่ายคลิปครับมีคำถาม ไปข้างไป ไปข้างไปเร็ว ไปข้างไป เฮ้ยรู้โอ้ย
ฮะ
รู้แล้ว โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ไปเลยไฟแต่บึนเลย
เฮ็ดกับมันช้าเกินไป
โอ้ย เด็กกูจะเศร้าดิ
มันตึงมือไว้ก่อนแล้วค่อยปล่อยอย่าไปปล่อยเลยมันบางเทื่อมัน
มันขาดเบ็ดขัดอยู่มึงยา
โอ้ย
สิพันกัน ว่าจะเฮ็ดเบ็ดให้เมียโอ้ยตายเลย
เสียดายเด้เนาะ
กินบัดพื้อีกแล้ว โอ้
โน้
ถึงผมวัดคอยโผล่มึงยานี่
ฮะ
ผมวัดคอยเห็นทุนบ่เห็นนะคือวัดล่องเบิ่งซื่อ
มันก็บ่จำเป็นวัดแห่งปานนั้นเนาะมันก็ถึกมันแล้วแต่มันติดบ่จังมันซั่นนะ จังก็บ่ได้นั่นมัน
แต่เก่าซ่าถ้าว่ามันถือจัง สายงานสายเงินก็บ่รู้ถือ โอ้ รุดไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> เต็มแรกรุดไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเปิดเลยหัวดีดี ฮะเอาไหมเอาไหม โอ้ย ปลาตะเพียนหามเอ้ยกระดิ่งจมน้ำเลย มาแล้วครับตะเพียน ใสสวยครับ สละกระดิ่งไปแล้วหนึ่งมันไม่ตกใจเลยแพท
เอาแล้ว มีแต่ไก่
มาแล้วครับ โอ้ยตรงไหนพี่ มาแล้วครับ ไซส์เล็กครับ ตัวน้อยไม่เคยหลุด ตัวใหญ่หลุดตลอด
ตะเพียน
เดี๋ยวมันจะหลุดมันจะหลุด หลุดหลุดหลุด ยังเข้ามาดีกว่า คนดีมาเลยครับ ของเมียครับตัวนี้โมเมนต์ของผมครับของเมีย ขอโทษตั้งนะ มาแล้วครับตะเพียนครับ สวยๆครับ บุช่วยไปเลย ก็คือเมื่อวาน
เดือนกินคำๆได้3-4 โมงครับ
ประมาณ3 โมงกว่า แน่ต้องหันว่าสองวันว่ามันกินคำทำรถต้องยังไงได้สิ
เมื่อมื้อนั้นผมนั่งอยู่จนค่ำเลยมื้อนั้น นี่เห็นบ่เหยื่อดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะกินอีกแล้วคนนะ4 โล 2ตัวนี้เห็นบ่ นี่นี่ขึ้นแล้วนี่4 โล 2มาแล้วนั่นนั่นนั่น เราก็ว่านี่ไซส์สวยครับนะเราก็ว่าแล้ว
ใส่ถ้วยมาแล้วครับ
อ่า
กำลังงาม
สามชั่วโมง
โอ้
อืม ปลาใหญ่หลายมันกินยาก เพราะว่าปลาตะเพียนรุ่นวังโลวังลุดลงมากว่าหันนั่น ได้อยู่ เอารุ่นใหญ่ๆมัน บ่ค่อยถือปานใดมันอยากกินยากเพราะมันมีสองผักเลยผักเลยสะพานไปอีกมีแยหนึ่งเลยอยู่เทิง
เจ้าพากันลงมาทางใต้ทางไร
ฮะ
เจ้าพากันลงมาทางใต้นี่ ถึงกับเมีย เมียเนาะ
ตัวน้อยไปเลย
ของเฮากับปั่นเฮากับปั่นนี่ต่อ เนาะ เรา ลาดสุกเล็กเหลือ กินเลย ปั่นเนาะ
ครับ
ไปอยากจมโอ้โหเมียมันจมอยู่
นะครับ ลองตก27เบิง ตก balance ครับกินอยู่ครับ
กินคันเนาะ
กอกถึงกอกถึงมา balance แตะพื้นครับ27ไมล์แล้วครับ ไป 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 มันหน่อยเลย แค่ทุนมึงนะ มาแล้วครับ บาลาน27ครับ แสดงว่ามันกินแค่ฟัง
บ่อยู่
เบ็ดหน่อยบ่
ฮะ เมียนใส่แบบโต๊ะกิ้งริวเลย เกี๊ยวชิ้นปั้นขนมปังคือกันเนี่ย
โทรศัพท์อยู่กลางแจ้งหลายเป็นหยังคือร้อนก็บ่
มาแล้วครับปลาตะเพียน ใช้เล็กใช้เล็ก
ขอบคุณหลายๆบ่มีด่างตักบ่มีปัญญาเอาแต่ปลายอ่อนแห้งเลย
เริ่มต้นวันนี้จะข่อยมาดอก
ครับผม กำลังเบิ่งบอลได้กินเพิ่ม
แล้วเราก็เขียนตัวหนังสือใส่หน้าปกมันพร้อมแล้วหน่อย คลิปนี้มีของมาแจก ดึงดูดนะ
คลิปนี้แจกคันชิงหลิว
เย้ยเย้ย
ปลาน้อย รู้ผลงานปลาร่วมมื้อนี้ครับ โตเนาะ โต นี่ครับ ปลาตะเพียนครับใส่สวย หลายอยู่ครับสำหรับไม้ธรรมชาติครับ สำหรับ ที่ว่าผมจะแจกคันชิงหลิว ฝากนานา กดติดตามไว้แล้วก็เม้นซื้อไว้เลยเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมจะเอามาจับสลากแจกคันชิงหลิวครับ คันชิงหลิวระยะ 3.6 ครับ ใส่ซื้อเลนไว้เลยครับเดี๋ยวผมจะเอามาจับสลากกดติดตามไว้นำเพราะว่าผมจะประกาศคลิปถัดไปครับ ฝากกดติดตามนำด้วยครับเด้อ ฝนสิตกห้ามนะครับตอนนี้